พอใจมาอยู่ตรงนี้มันเย็น เย็นกายเย็นใจ สบายสบาย ตัวเนื้อมันหายไปหมดเลยเหมือนไม่มีร่างกาย แสงสว่างมันจะเกิด เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ แสงแรก ที่ใจหลุดจากนิวรณ์ทั้งห้า สว่าง แล้วเมื่อตกศูนย์วูบลงไปมีดวงธรรมลอยขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยมีฐานของใจแล้ว ใจมีฐานแล้ว มั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว เป็นดวงใส ทีนี้ระหว่างการปฏิบัติช่วงนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เรียกว่าวิตก วิตกคำนี้ไม่ได้แปลวิตกจริต คือเราตรึกระลึกนึกถึงคำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง วิจารคือให้มันต่อเนื่องกันไป กระทั่ง เอาชนะนิวรณ์ได้ระดับหนึ่งก็เกิดปิติ เอาชนะแล้ว มีสุขเป็นรางวัล กระทั่ง นิ่ง ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีนิมิต ที่เลื่อนลอย นิมิตเลื่อนลอยมันเกิดมาหลากหลาย เป็นนิมิตที่ ทำให้เกิดความยินดีก็มี เกิดความยินร้ายก็มี คือพึงพอใจก็มี หรือไม่ชอบใจก็มี หรือเฉยๆดู เกิดขึ้น ไอ้ตรงนี้ช่วงระหว่างนี้ ไปถึงช่วง ก่อนถึงปฐมมรรค เป็นช่วงที่พระ บุราณาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำว่าอย่าไปติดนิมิต คำว่าอย่าไปติดนิมิตก็ใช้ช่วงนี้ ช่วงเริ่มต้นจากวิตกวิจาร ก่อนมาถึงปฐมมรรค ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย เป็นนิมิตสุดท้าย คือบางทีอาจจะเห็นภาพคนสัตว์สิ่งของนรกสวรรค์เรื่องราวอะไรต่างๆ ซึ่งเห็นจริง แต่มันสิ่งที่เห็นมันไม่จริง เห็นต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากาเรื่องราวต่างๆ เพราะนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจึงแนะนำว่าอย่าไปติดนิมิต หมายเอาช่วงนี้ ไม่ใช่เหมาเอาหมด คล้ายๆสมมติเราอยู่ที่บ้าน เราอยากจะมาวัดพระธรรมกาย แล้วก็นั่งรถมา เราผ่าน ภาพต่างๆที่เกิดขึ้น มีตึกรามบ้านช่องเสาไฟฟ้า ถนนหนทางรถลาสวนกันผู้คน สุนัข นกกาอะไรต่างๆ ถ้าเราไปแวะข้างทางตรงนั้นน่ะ มันก็มาไม่ถึงวัดพระธรรมกาย สมมติมาจากกรุงเทพเอามาถึงดอนเมือง เราเห็นภาพเครื่องบินเครื่องอะไรต่างๆนึกว่าตรงนี้เป็นวัดพระธรรมกายไปแวะตรงนั้น ก็ไม่ใช่หรือมาถึงรังสิตอันนึกว่าเป็นวัดพระธรรมกายมันก็ยังไม่ใช่ มันจะมีภาพเหล่านี้ เรื่อยมาเลยแต่ถ้าเราไม่สนใจ คือมีภาพอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายเหมือนดูทิวทัศน์ รถสวนมาแล้วก็หลบก็ไม่หลีกกันไปแซงก็มั่งเขาแซงเรามั่ง ไปเรื่อยๆ โดยเราก็ไม่ได้คิดอะไร มีแต่ใจมุ่งจะมาวัดพระธรรมกาย และในสุดเมื่อเข้ามาถึงวัดพระธรรมกายอ๋อ มันแตกต่างจากที่ เราผ่านมา เพราะมีมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งที่อื่นไม่มี นี่สมมติเอานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกอันไหนเป็นนิมิตเลื่อนลอย ที่ไม่ควรติด ซึ่งเราคุ้นกับคำว่าอย่าไปติดนิมิต หมายเอาช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่ใจฟุ้งซ่าน คิดเรื่องกามมั่งเรื่องทรัพย์มั่ง โกรธขัดเคืองขุ่นมัว สงสัยลังเลง่วง เคลิ้ม ท้อ กระทั่งฟุ้งไปในเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานเป็นต้น ซึ่งพอใจมันว่างเสร็จมันก็จะมีภาพอะไรที่มันสั่งสมอยู่ในใจเรา เพราะเราผ่านประสบการณ์เรื่องราวต่างๆมันมาเป็นภาพ เป็นแสงเป็นสีเป็นเสียงอะไรต่างๆมันก็เก็บเอาไว้ในใจ พอใจจะเริ่มเดินทางเข้ามาสู่ภายในสู่การหยุดนิ่ง มันก็จะคลายตัวออกมาเป็นภาพ เป็นเรื่องเป็นราวซึ่งมันไม่จริงนะมันคลายออกมา เป็นภาพ บางทีภาพนรกภาพสวรรค์อะไร อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา มันก็มาประติดประต่อ เป็นคุ้งเป็นแควกันไปนะ นิมิตเลื่อนลอยจะเกิดตรงช่วงนี้ ถ้าเราไม่สนใจมันคือนิ่ง นุ่ม แน่นสบายต่อไป ดูไปเฉยๆเหมือนดูทิวทัศน์ ก็จะถึงจุดจุดหนึ่งที่ ใจเนี่ยค่อยๆตกตะกอน ละเอียด นุ่ม ถูกส่วนก็ตกศูนย์วูบ ธรรมดวงแรกที่เกิดขึ้นเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์วันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น เรามาถึงที่หมายเบื้องต้นแล้ว เหมือนมาถึงสถานีที่ เราจะขับรถเคลื่อนกันต่อไป เป็นรถหลายๆผลัดส่งไปถึงที่หมาย ดวงธรรมที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่นิมิตเลื่อนลอย ต้องแยกให้ออกนะลูกนะ ทีนี้ถ้าใครไม่มีประสบการณ์อย่างนี้มันจะแยกไม่ออก อันไหนจริง อันไหนเลื่อนลอย ดังนั้นก็สรุปจำง่ายๆว่า ภาพสุดท้าย คือดวงใสๆในจุดเบื้องต้น ถ้าถึงดวงใสๆแสดงเราผ่านนิมิตเลื่อนลอยมาแล้ว ใจตั้งมั่นแล้วเป็นเอกคตาเป็นหนึ่งแล้ว ดวงใสก็เกิด ที่เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอมาถึงตรงนี้ได้ก็ เย็นใจได้เลย ว่าเราต้องไปถึงที่หมายโดยปลอดภัย มีสุขแล้วก็มีชัยชนะ อย่างแน่นอน แต่ที่บางท่านพอมาถึงดวงใสๆก็ไม่เข้าใจไม่รู้จัก เพราะไม่ได้รับคำแนะนำ ก็เหมารวมมาว่าดวงใสๆเนี่ยเป็นนิมิตเลื่อนลอยไปด้วย นี่คือข้อพลาด พอมาถึงในนี้เห็นแล้วก็แนะนำให้หายไปซะ ได้เหมาว่าเป็นนิมิตเลื่อนลอย ด้วย ประโยคถ้อยคำที่ คล้ายๆกันมั่ง ไม่ให้สนใจมั่ง หรือ นึกถึง คำภาวนาหรือคำใดคำหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวมันก็หายไป ไม่ว่าจะนึกคำอะไรขึ้นมา มันก็หาย เอ๊ะอะก็หาย เอ๊ะนิมิตเลื่อนลอยมันหายอีก หรือจะนึกถึงประโยคคำอะไรที่เราคุ้นๆ มันก็หายอีก พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ควรจะ ไปกระตุ้นให้เกิดความคิด ใดๆทั้งสิ้น เราต้องนิ่งต่อไปจึงจะถูกต้อง นิ่ง เพราะนั้นบางแห่งบอกให้หายไป อย่าไปสนใจ ใช้คำว่า ดวงใสๆคือกองขี้ควายนะบางคนก็ใช้ว่าโอ้ มันไม่มีความหมายเนี่ย เหมือนขี้ควายเนี่ย ควายมันยังไม่สนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีประโยชน์ พอ ไม่สนกันมันก็หายไป เหลือแต่ความสว่างที่กว้างๆความสว่างที่กว้างๆเนี่ยบางทีมันก็ ทำให้หลงทางได้เพราะช่วงนี้เนี่ยมันมีความสุข และมันมีความรู้อะไรที่ ดูเหมือนจะแจ่มแจ้งใน หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คล้ายๆมันจะแตกฉานไปหมดทุกคำเลยเข้าใจว่าเป็นธรรมวิจยะ คือการวิเคราะห์วิจัยธรรม มันจะชุ่มชื่นใจปิติใจภาคภูมิใจว่า เราแจ่มแจ้งขบคิด ข้อธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้สึกแตกฉานอิ่มอกอิ่มใจ หรือ ใช้ความสว่างในตอนช่วงนี้ มาพิจารณากายคตาสติผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเจริญอสุภกรรมฐานตอนนี้จะเห็นภาพ ของซากศพชัดเลย แต่มันแปลกซากศพมันจะเป็นแก้ว และจะนึกคิดไอ้มัน แยกแยะกันยังไงก็ได้ ให้เป็นปฏิกูลก็ได้ไม่เป็นปฏิกูลก็ได้ หรือไม่เป็นทั้งสองอย่างก็ได้ ปฏิกูลก็ไม่ใช่ไม่ปฏิกูลก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ย แยกแยะ พอพิจารณา บ่อยๆในกายคตาสติ ใจมันก็เบื่อหน่ายในกายในกายเราและกายคนอื่น จิตมันก็รวมอีกแล้วสงบนิ่ง พอถึงดวงก็เพิกดวงคือปล่อยดวง เอาแต่ความสว่างสงบนานบางทีเป็นวัน บางทีหลายวัน พอใจถอนกันมามันก็ดึงเอาความสุขติดมาด้วยมันชุ่มชื่น แล้วดูเหมือนว่าจะแตกฉานใน ข้อธรรมะ มีความปลื้มปิติไอ้ตรงนี้ใครไปแนะนำแล้วยากแล้ว บางคนติดอย่างนี้จนตาย แต่ก็สบาย และการดึงความสุขที่ออกมาตอนนี้มันจะขยายไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ ผิวพรรณมันน่าจะเปล่งปลั่งผ่องใส เบิกบาน เพราะใจของผู้ที่เข้าถึงนี้มันจะชุ่มเย็น มันเย็นใจ เข้าใจอะไรต่างๆได้ดีทีเดียว ไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะทำให้ เราไม่ได้เดินทางกันต่อไป เหมือนจะมาวัดพระธรรมกายไปติดแถวรังสิตอย่างนั้นนะ ก็ต้องทำความเข้าใจว่าอย่าให้หาย และอย่าเอาตรงนี้มาใช้ขบวนการคิดต่อ ไม่ว่าความคิดนั้นจะเป็นกุศลธรรมก็ตาม หรือเป็นข้อธรรมะก็ตาม สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ หยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียว หยุดเป็นตัวสำเร็จนี่แหละ เพราะฉะนั้นพอถึงดวงตรงนี้เมื่อเราผ่านนิมิตเลื่อนลอยมาแล้ว และเข้าใจดีขึ้นว่าไม่เหมาเอาดวงปฐมมรรคนี้เป็นนิมิตเลื่อนลอยไปด้วย ให้ทำใจนิ่งต่อไป พอนิ่งนุ่มต่อไปก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ที่เรียกว่าคัมมนะ เราได้ยินคำว่าไตรสรณคมหรือไตรสรณคมนะ คือการแล่นเข้าไปหาพระรัตนตรัย ที่มีอยู่ภายในตัวของทุกคนในโลก ใจกำลังเคลื่อนเข้าไปเนี่ย เราอย่าไปยั้งอย่าไปฝืน อย่าไปฝืนไอ้ตรงนี้ก็ต้องอาศัย ครูผู้มีประสบการณ์ภายในแนะนำ ให้ปล่อยเขาไปเรื่อยๆคือ ดูไปเรื่อยๆ ทีนี้ก่อนที่จะถึงปฐมมรรคตรงนี้เนี่ย แวะอีกนิดหนึ่ง สำหรับบางคนที่เอาองค์พระเป็นนิมิต พอมาปฏิบัติที่ สำนักนี้ ให้ตึกดวงหรือองค์พระ บางทีก็จะเห็นองค์พระขึ้นมาอะไรขึ้นมา แต่ขึ้นมาในระดับช่วงนี้ ช่วงระหว่าง เริ่มต้น กระทั่งใจนิ่งระดับหนึ่ง ถ้าตรึกองค์พระมันก็จะเห็นองค์พระตรึกดวงมันก็จะเห็นดวง ตรึกดวงในองค์พระก็จะเห็น ดวงในองค์พระตรึกองค์พระในดวงก็จะเห็นองค์พระในดวง มักจะมีข้อสงสัย ว่าเราคิดไปเองหรือว่ามันเกิดขึ้นจริง ไอ้ความสงสัยและวิจิกิจฉาตัวนี้ก็เป็นอุปกิเลสอันหนึ่ง ก็คือเป็นอุปสรรคอันหนึ่งที่ ทำให้ใจมาคิดแล้ว เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ คิดเองแล้วมันเกิดขึ้นจริง ความคิดอย่างนี้จะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ ช่วงก่อนถึงปฐมมรรค เริ่มต้นไปถึงปฐมมรรคอยู่ช่วงนี้ ถ้ามีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นแสดงว่ามันยังไม่ใช่ เพราะถ้าใช่ไม่มีความคิดอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเกิดขึ้นในตอนช่วงนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำมีเพียงประการเดียว คือดูไปเฉยๆเห็นองค์พระก็ดูองค์พระเห็นดวงก็ดูดวง เห็นดวงในองค์พระก็ดูดวงในองค์พระ เห็นพระอยู่กลางดวงเราก็ดูพระในกลางดวงก็ดูไปเรื่อยๆตรงนี้ ตกมาตายกับไอ้ตรงนี้กันเยอะ ที่มาเรียนในสำนักเนี้ย หรือสำนัก เดียวกันแต่ว่า อยู่ที่ต่างๆกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือดูไปเฉยๆ ไม่ต้องคิดอะไร จะไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ เพราะเรากำลังเรียนกันในระดับนักเรียนอนุบาล ไม่ใช่เรียนในระดับที่เราเป็น professor เป็นด็อกเตอร์ จะต้องทำหัวข้อ วิทยานิพนธ์วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ว่า คิดเองหรือว่ามันเกิดขึ้นจริง เรายังไม่ถึงขั้นนั้น ความคิดเนี่ยขั้นนี้ยังเอามาใช้ไม่ได้ ต้องใช้ความไม่คิด คือมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบาย โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น มันแปลกอยู่อย่างเหมือนมีกรรมมาบัง หลวงพ่อก็แนะนำอย่างนี้มาเนี่ย40 ปีอะ แต่พอถึงตรงนี้ตกมาตายกันเกือบจะทุกคน เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่คิดเองหรือไม่ใช่ ไม่ใช่มั้งมันง่ายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เพราะธรรมะเป็นของลึกซึ้ง จะต้องเข้าถึงยาก มันคิดว่ามันต้องยากนะ มันก็เลยพอเราได้ง่ายขึ้นมาเราก็ชักนึกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นขึ้นมาเนี่ยแม้ยังไม่ใช่ปฐมมรรคก็ไม่ควรเอาความคิดมาคิดในช่วงนี้ ต้องจำนะลุงนะถ้าไม่จำมันเป็นอย่างเงี้ยไปจนตายแหละ ซึ่งเราก็จะต้องไปแก้ไขอีกทีตอนเราเกิดใหม่นั่นแหละ ที่เราก็จะต้องเลือกเอาว่า เราจะทำความเข้าใจตอนนี้ หรือจะเอาเข้าใจชาติหน้า หรือ10 ปีข้างหน้าหรือ20 ปีหรือก่อนตายดี มันก็แล้วแต่เราเนี่ย จะตัดสินใจเอาแต่จะออกแบบชีวิตว่าไปเข้าใจชาติหน้าก็เอาก็คิดวนๆกันไปอย่างนั้นแหละ ใช่หรือไม่ใช่คิดเองหรือว่าเกิดขึ้นจริง หรือนิมิตเลื่อนลอยมั้ง หรือเพิกนิมิตให้หายไป ก็แล้วแต่เราอะถ้าเราอยาก จะแค่ว่า มีประสบการณ์ภายในเล็กน้อย ได้ขันติบารมีความเพียร แล้วเราไปเอาดีชาติหน้าก็ให้ทำอย่างที่เคยทำกันเองนั่นแหละ ที่หาวิธีการเอง แต่ถ้าอยากจะลัดเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวเร็วๆ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดอยู่ในโลกนี้ ก็ทำตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งท่านผ่านขั้นตอนแบบพวกเรามาแล้วนะเอ๊ะใช่ไม่ใช่เอ๊ะงั้นเอ๊ะนี้ นิมิตเลื่อนลอยหรือจริง มานานแล้วนะ ท่านก็สรุปให้ได้ว่า หยุด เป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คือไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นอกจากหยุดกับนิ่งอย่างเดียว